7 นาที9:30นะ9:30นะคะ9:30เราเริ่มกิจกรรมนะคะ
ก่อนว่ามันเป็นตัวอะไร
ตกใจ ตอนแรกที่เสียวไฟแบบผ่าร้อนเลยอ่ะ
แต่พวกนี้มันประมาณถ้าโดนตัว กิน
ครูเปียวอัดแล้วเนาะ จ้ะโอเค
ได้ครับ
อันนี้จะเป็น Story Read ป.3 นะ Story Read ป.3 นักเรียนจะต้องหมุนวงล้อไปได้ story ไหน ฝึกอ่านนะคะ จะเป็นวงล้อมหัศจรรย์ Story Reading ป.3 ป.4 นะ เดี๋ยวครูจะมีวงล้อ แล้วให้หนูบอกว่า ให้ครูกดแล้วครูก็จะหยุดแล้วมันจะไปลง story ไหนหนูก็ต้องอ่าน story นั้น โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
มีใครสงสัยไหมเรื่อง